สบายดีพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง เมื่อในเฮากับพาน้องนัดมาหาหมอพี่น้องเอ้ยน้องนัดพาหล่นล่ม กะสิเจ็บแห้งหลายเติบอยู่พี่น้อง เพราะว่าเข่ากับแขนเพิ่นบาดเบิดพี่น้องเอ้ย สุขสลาอยู่บ้านสิสว่างพี่น้องเฮาพาเพิ่นมา พากันมาอย่าง
ยาย จักว่าถามบอกว่ายายจักว่า
เออ เขาเป็นยังอันนี้ เออ เป็นวิ่งเป็นเวียน
เป็นเวียนหนาว
แพทย์เพิ่นไปใส่แล้ว ต้องนั่งถ่ายแป๊บหนึ่งน้องนัด ให้ใส่แขนเจ้านะให้เพิ่นเบิ่งแน่ นี่แหละพี่น้อง
ถลอก
<laughs> เพิ่น
กับ
กับ
เข่าก็เข่าคือสินาแน่เนาะเจ็บเจ็บเลยพี่น้องแต่ว่าถลอก
รถล้มก็เลยพาเพิ่นมาซักยา
รถล้ม
เออ รถล้ม
ก็บ่ได้ไว้ก้มเบิ่งโทรศัพท์เป็นน้อยคงสิมาโหลดคลิปมาหน้าสัญญาณ
หนึ่งว่าห้ามเมาสองห้ามล้มโทรศัพท์
แมน
ก้มเบิ่งเพราะว่าฮอดขอบแล้วสิงูขึ้นมาก็บ่ได้ไล่ลงเลยเนี่ยมันเป็นอันได้บ้านเฮามันเป็นมหินเนาะ
ล่มมันล่มใส่บางหินแห้ง
นู่นครัวขึ้นมานี่ ไล่ลงเลย
ดูข้าวเพื่อนผมก็นำ
เป็นเอาพนักสิมา
2 โมง
ล่มมันล่มมาหินแห่พี่น้องสนี่กับเฒ่าพ่อนำเก็บศพเพิ่น ว่าเพิ่นโทรไปบอกว่า โทรไปบอกว่าตอนนี้พารถล่มอยู่เพิ่นว่าก็บอกทีว่าเลยครัวมาจักหน่อยเพิ่นว่า
เลยครัวมานี่
เลยครัวนาการ บ่อนโน่นหินแห่นี่
ว้าวคุณโน่นฮะ
อันทีนี้ก็ไปเบิ่งกับพ่อเนาะขี่รถจักรไปพี่น้องก็นึกว่าเพิ่นลงหวยว่าสนี่ก็ส่องแถวหวย
เพราะว่าคนนั้นมันก็บ่ได้มีเลยข้างนึงข้าง
แม่นส่องทั้งหวยแล้วก็ส่องทั้งห้องเพราะนึกว่าเพิ่นไปอยู่ในห้องในหวยพี่น้องเอ้ยสนี่ก็ทั้งหัวทั้งส่องแล้วสนี่อันเพิ่นโทรศัพท์ไปบอกเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเมื่อนี้ เพิ่นบ่ได้เอาเฮาไปนำ
เดี๋ยวมาโหลดคลิปมันลง YouTube ไปให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละแต่ว่า
บ้านเฮามันบ่ค่อยมีสัญญาณพี่น้องบ่มีสัญญาณเลยแหละพี่น้อง โหลดคลิปก็บ่ได้ดอก
เฮาก็เลยออกมาโหลดอยู่นู่นครัวอยู่ที่แหละทางมาบ้านเบาบอยพี่น้อง
ทางสามแยกบ้านบ่าวบอยนะพี่น้องบ่อนสนีมาโหลดคลิป
พี่น้องเลยมาโหลดคลิปไปเลย จนสิเอาชีวิตบ่รอด
กินน้ำเก็บศพกันแบบนี้ก็บ่ไหวเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาสิพาเพิ่นมาฉีดยาพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันอยากหนาวๆพี่น้องเอ้ยเถื่อเลือดเพิ่นกล้ามเพิ่นยังย่านกลางค่ำกลางคืนเนาะย่านแบบเวลาอากาศเย็นนะพี่น้องคันเฮาบ่ซักยมซักยานะย่านซักยาไล่เลือดก่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังนั่งถารอหมอ จะไปเอาออกเด้อนั่นน่ะ
รอหมออยู่
ไปเอาออกมันแสบได้ กำลัง รอนายแพทย์เพิ่นเนาะ ก็เจ็บอยู่แล้วแหละ
เกือบเนาะ
อันนี้ทูกับบักหินแห่แล้วนี่พี่น้องเพิ่นเอาแขนอัน
เกือบแล้ว กูก็มาทีนพี่น้องเลย
เพิ่นลงทูขี้หินแห่เพิ่นกาสนี่มาพ่อพี่น้องเพิ่นก็หายเพื่อยเพื่อย <laughs>
ตกใจพี่น้องเลย
สนี่ก็ตกใจเห็นเพิ่นหาย
ตกใจรถก็ทั้งหน้าก็หมุนเบิดหมทูมาฮีนพี่น้องบนตาเหลียวนี่แขนตัวเองก็เลื่อนบานนี่คาอีก
แต่อัน
ตกใจเลยลงมาแห้งเนาะแห้งเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีนะพี่น้องเพิ่นยังโทรบอกแต่พ่อกับสนี่มาได้
ประมาณ ขึ้นนู่นครัวก้มเบิ่งโทรศัพท์ก็เล่นประมาณ40นี่แหละเนาะประมาณ40งูเบิ่งสิเพราะว่าลงข้างคลองเลยพี่น้องงูขึ้นก็บ่ได้เนาะงูโหลดนะพี่น้องกลับรถก็ขึ้นก็บ่ได้ ไหลลงเลยตุ่มเลยพี่น้องเอ้ยรถก็ไปแต่รถคนก็ไปแต่คนโทรศัพท์ก็ไปแต่โทรศัพท์
สนี่
ดีนะโทรศัพท์ก็บ่แตก
กะ ทีแรกสนี่ได้หูข่าวพี่น้องสนี่ก็สิเว้าในอัน YouTube ซะเลยซะดอกตะกี้ว่าสิเว้าอย่านังนัดหาย สนี่ก็ตายโทรศัพท์กูแตกว่ะสนี่ก็เลยเว้าในนี่พี่น้องแต่ที่เฮาสิห่วงว่าเออน้องนัดเป็นจังไดพี่น้อง อันนี้โทรศัพท์กูแตกว่ะ เพราะว่าย่านเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง
นี่ในห่วงโทรศัพท์พี่น้อง
ก็ย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งเด้คันเฮาแบบโทรศัพท์เฮาเพนั่นนี่พี่น้องก็สิบ่ได้ฮู้แล้วว่า จังนั้นก็สิว่าสนี่ยาถ่ายอัน YouTube แล้วบ่เพราะว่าได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังนั่งถ่าพี่น้องเอ้ย นั่งถ่านั่งรอเพิ่นยังไปกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่สุขศาลาสีสว่างเนาะ
อันนี้ก็เป็นสุขศาลาสีสว่าง เป็นอนามัยพี่น้องเอ้ย
อนามัยบ้านเนาะ
อนามัยประจำเขตบ้านประจำหมู่บ้าน
ประจำหมู่เขตบ้านเฮา แพทย์หมอกับบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยนำคนสองคนเนาะ บ่อนแม่อาเต้เพิ่นมาเฮ็ดงานแล้วพี่น้องอันนี้ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดงานในนี้เนาะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดงานหรือบ่ บ่อนเฮามานี่ก็สิมีคนอยู่คนป่วยอยู่คนหนึงพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแบบว่า เป็นวินเป็นวิ่งเป็นเวียนเนาะ อากาศมันเปลี่ยนบ่อยๆเนาะสุขภาพร่างกายพี่น้องก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองดีๆหน่อยเด้อ สนี่ก็เป็นห่วงสุขุสุคนสุหมองสุบอนอยู่ในประเทศและต่างประเทศ สุขุสุคนเนาะ ที่คอยให้กำลังใจสนี่สนี่ก็ขอขอบมกขอบใจขอบ มกขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าจาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ สนี่กับเว้าก็เกะกะกะเว้ากับบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ย สนี่ก็บ่ได้แกล้งเว้าดอกเว้าตามที่สนี่เคยเป็นแต่ละมื้อพี่น้องสนี่ก็สิเว้าแบบนี้แหละ บางทีก็เว้ากับหน้ากับหลังคือพี่บ้านแล้วก็หัวกับน้องนัดสองคนพี่น้อง
เอาแล้วบ่เป็นเว้าเกินบ่เป็นเนาะ
เว้าแบบว่าคันสิเฮาสิเว้าโพดเฮาก็เว้าบ่เป็น คันสิเว้าอันหลายก็เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเว้าส่ำพี่น้องได้ยินได้เห็นนี่แหละพี่น้องเว้าบ่เป็นดอก เฮากำลังถามหมออยู่หมอเพิ่นคือนานมาเถอะเฮ้ย นั่งถ่าต่อไปพี่น้องเอ้ย สักยาให้น้องนัดตายแท้ๆ พารถลมดุๆ เมื่อ หาหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ฉีดยาเข็มหนึ่งไปได้ไร
เจ็บพี่น้อง
เจ้าสิหาวอีกบ่ <laughs> เพิ่นก็ให้เพิ่นก็จัดยาเมื่อให้เมื่อกินอยู่พี่น้อง ยาคลายเส้น
ซักแล้ว
ซักแล้ว
การไหวที่บ่แก้
แย่แก้บ่ทัน
ให้ยามากินพี่น้อง
ยามากินนำ
เพิ่นย่านเข็มพี่น้องเจ็บ
แม่น
แต่มือเพิ่นเบาอยู่ได้
มือเพิ่นเบาอะ
แรกๆเจ็บเขาก็สิรู้สึกเจ็บแล้วก็เซา แล้วก็ ไปนี่บางคนคือว่าเจ็บกินข้าวเอาเข็มออก
มือเพิ่นเบามันก็สิเจ็บหน่อยลง
กำลังออกแต่ห้องหมอพี่น้องเอ้ย กำลังออกแต่สุขศาลาหรือว่าอนามัยเนาะสีสว่าง ญาติเจ็บหลายแห่งเจ็บตื่มพี่น้องอุ้ย กำลังว่ากับสนี่ว่าบัตรเติมเงินกับสิเบิดแล้วนี่หาเงินไปซื้ออันบัตรเติมเงินอยู่เพราะว่าให้ก็มา ตื่มอีกเสียไปเท่าไหร่บางทีนี่
เสียไปอยู่
15,000 ก็50 บาทเนาะ ก็ยังดีอยู่ เครื่องของร้อย พี่น้องเมื่อนี้ก็บ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าด้วยพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี